สวัสดีจ้า วันนี้มาพ้อกับช่องสาวสุรินทร์กินเที่ยวนะคะ มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดขมจ้า แกงเห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคา แล้วแต่หมู่บ้านเนาะค่ะ แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้น แต่ว่าสุรินทร์เอิ้นเห็ดขม มาจ้า เบิ่งดอกใหญ่ๆ เลย แกงใส่กะทิเด้อค่ะ พี่น้องลองเบิ่ง ขมบ่จ้าวะ บ่ขม บ่ได้ตั๋ว บ่ขมอีหลีพี่น้อง ลองแกงเบิ่งเด้อสูตรนี่ อันขมก็สิกินได้นะพี่น้อง บ่ขมเด้อค่ะ ลูกโดด แซ่บ มื้อนี้บ่กินข้าว บ่กินข้าวเลยพี่น้อง มีแต่แกงเห็ด พี่น้องเอ้ย แซ่บ ใส่ข้าวเบือ ใส่ผักขา ผักอีตู่ ให้หมู่เจ้ามานั่งกินนำแด่ พี่น้องเอ้ย แซ่บแฮง บ่ขมเลย เห็ดนี่ก็อยู่ในอันเขาช่องฟรีซไว้เด้อค่ะ แต่ว่ากินแล้วอย่าเพิ่งกินน้ำเด้อพี่น้อง ถ้ากินน้ำขมแท้ <laughs> ขมแท้แน่นอน แต่ผักขา นัว ลูกโดด ทำยังไง อีกคำหนึ่ง พี่น้อง ลูกโดดพร้อม ลูกโดดเข้าไปนำ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน แล้วคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วจะมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า